ฮะแม่ทำอะไรนะ เขาเขากรี๊ด โหเขาแม่ทำท่าโหไงนะเมื่อกี้ โอ้ย ท่าแปลกๆนี่เหรอ วู้ใช่ไหมบู้ มาได้เลยฮะ ตรงไหนดีฮะเอาตรงไหนก็ได้ที่ไม่ใช่เนื้อ นะฮะ ขอดื่มน้ำสักหน่อยนะฮะพี่โบ ได้เลยฮะ โอเคขอบคุณครับ สวัสดีครับคุณแม่จ้ะแม่เรียมเหรอจ๊ะ อ่าทำผมมาหรือเปล่าเนี่ย ลอนเลยนะ ฮะ อ่าผมสวยเลยนะทำมา ฮะ คิมเบอร์รี่ ใช่คิมเบอร์เลอร์นะ คิมเบอร์เลอร์คู่กับหมากภู ใช่ ไปเจอกันที่สนามบิน เดินจูงมือเลย จะไม่ใช่จับมือตอนแรกจับมือแล้วเขาไม่ปล่อย ก็เลยจูงยาวเลย เป็นบุพเพนะเป็นบุพเพนะน้องคิมนะ ฮะ บุพเพเลยนะ บุพเพสันนิบาตอย่าถึงกันนั้นเลยแม่ นะขอบคุณ เอฟ ซี ใหม่ขอบพระคุณมากครับคุณแม่ครับ นะ ขอบคุณครับ จ้า มา เอฟ ซี ใหม่หน้าใหม่ ทำหน้ามาใหม่ใช่ไหม ขอบคุณครับขอบคุณครับนะค่อยๆกันนะค่อยๆกันนะแม่อย่าเบียดกันนะ นะได้ครับ เอฟ ซี ใหม่ให้มงกุฎนะสักครู่นะ อ๋อตอนนี้ไม่ทำมาหากินละตามไรอันอย่างเดียว ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีครับ ขอบคุณครับคุณแม่ครับ ฮะ ไรอันเลี้ยงเอง ใครใครบอกอ่ะอ๋อคุณแม่บอกเองนะขอบขอบคุณครับปลากระพงเหรอแม่ สมุนไพร ขอบคุณครับแถมสตังค์ด้วยโอ้โหใจป่าจริงๆเลย ขอบคุณมากฮะมงลงวันนี้มงลงแล้ว อย่าสั่นอย่าสั่นอย่าสั่น เราสั่นไม่ได้ถึงเต้นเพราะเราสั่นเพราะน้ำตาลตก ขอบคุณครับฮะ เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี ใหม่ ใหม่เป็นบางเดือนนะแล้วแต่ว่าโดนเข็มเปล่าขอบคุณครับ สาวเพชรบุรีไม่มา ฮะ เอาขึ้นมาเลยขึ้นมา เดี๋ยวตกเดี๋ยวตกคอเข่าไม่ค่อยดีด้วย อ่ะกล้องนู้นอ่ะ ทักทายคนดูหน่อย เดินลงได้เลยครับ กำไรนี้ได้ใหม่เรื่อยเลยนะ ฮะ เงินหายเรื่อยป่าเนี่ย สาวเพชรบุรีไม่มา กลับเพชรบุรีสิ ตังหล่นตังหล่น ดื่มน้ำเนี่ยได้ดื่มน้ำที ชื่นใจมาต่อเลยจ้ะ มาอยู่ไหน อ๋อ กำลังขอหวยอยู่เหรอ ใจหายใจคว่ำกันไปเมื่อกี้นะฮะ คนงามพี่ตามพระจองน้องเจ้า ดังเงาป้อคอยปกป้องพ้องภัยเดินตามเจ้าหันมาทำยิ้มให้ ดวงใจพี่ดังโดนมีดกรีดเชือนได้ไหมต่อตาคมเจ้าคมมาดังคมมีด สบตามันดังภาพติดฝังเตือนแก้มแดงมันดังน้องแหงน้องเพื่อน บ้านเรือนของเจ้านั้นอยู่ที่ใด โอ้ นวลน้อง ขอจองตัวเจ้า อยากเป็นแฟนน้องยาวได้หรือไม่จะส่งน้องถึงเรือนก็กลัวจะโดนไล่หวังว่าเจ้าหัวใจน้องคงไม่มี โลเวรกรรมน้องคงไม่ทำให้เจอเจอเธอไม่กล้าพูดจาสักที บุญพาแม่วาสนาของพี่ คนดีน้องคงจะมีเสน่หา คนเคียงก็คงจะควงน้องก่อน พี่จอนมันคนจรจะพลัดมา หนักเบาก็ช่วยน้องยาวคุณค่า การดาพี่นี้เข้ามาอยู่ด้วย โอ้โหต้องกล่าวสวัสดีแดนเซอร์ข้างบนด้วย อย่าปีนอย่าปีนโอ้ ของเรา อยากเป็นแฟนน้องยาวได้หรือไม่ จะส่งน้องถึงเรือนก็กลัวจะโดนไล่หวังว่าเจ้าหัวใจน้องคงไม่มี เวรกรรมน้องคงไม่ทำให้เจอเจอเธอไม่กล้าพูดจาสักที บุญพาแม่วาสนาของพี่ คนดีน้องคงจะมีเสน่หา คนเคียงก็คงจะควงน้ องก่อนพี่จอนมันคนจอนจะพลักมา หนักเบาก็ช่วยน้องยาวคุ้มค่า การดาพี่นี้เข้ามาอยู่ด้วย อ่ะ นี่นี่คุณแม่แม่ค้าแม่ค้าเต้นแล้วแม่ค้าเต้นแล้ว ให้อะไรอ่ะ ขอบคุณครับข้างหน้าเต้นแล้ว อ่ะขายของก่อนแม่ขายของก่อนลูกค้ามารอแล้ว ขอบคุณครับ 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 เดี๋ยวฟังเรือนแพเดี๋ยวนะรอก่อนนะ ขอบคุณครับ สาวเพชรบุรีมาแล้วขอบคุณครับแม่ขอบคุณมากครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับผมครับผมครับ อะไรนะจ๊ะ สาวเพชรบุรี จะแม่เล็กจะไปขอหวย ศูนย์อะไรนะ ศูนย์ดับสามมาแรง เปิดพัดลมเบอร์สามแรงอ๋อ แม่ไม่ลืมตาหน่อย อ๋อยิ้ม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  อะไรนะรักเธอนิรันดร์ ร้องไงนะรักเธอนิรันดร์ไม่รู้อ่ะ ได้ยินเสมอ เธอใช่ไหม หรือเสียงใบไม้ ที่ไว้ต้องลมเท่านั้น ต้องจัดเนี่ยขอบคุณครับ ยุขึ้นตลอดเลยคนนี้ยุขึ้นตลอด ยุได้ยุได้ คิมเบอร์เลอร์ อ่า จะไปขอขอยาตัดผมได้ไหมอยากอยากสีเดียวกันนะ ครับขอบคุณครับ อะไรนะฮะเอาคุณแม่มาแล้วนี่เต้นเมื่อกี้ ขอบคุณครับคุณแม่เอาอะไรมาให้หนู ไอศครีมมะยงชิด จากนครนายก ขอบคุณครับเอาละลายหมดทำยังไงทีเนี้ย ฮะ ฮะ กิน ให้ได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 ้ ไอศครีมมะยงชิดของคุณแม่นะซุ้มนี้นะซุ้มนี้นะซุ้มนี้นะเขาบอกอร่อยมากเขากินแล้วนี่ขอบคุณนะคุณแม่ครับนะฝากไว้ด้วยคุณแม่ลูกค้ามารอแล้วเร็ว ฝากไว้ด้วยแช่ตู้เลย นะ ขอบคุณครับ มอบให้คนสวยทุกคน